มาผู้ใดอยากได้รถขนศพมานี่
รถขนยังนะ
รถขนศพ
ไว้ขึ้นมาว่าจังสันเนาะ
<laughs> รถขนศพ ผ่อนไม่ได้นะต้องตัดสดอย่างเดียว
ตัดสดอย่างเดียวอีก
เอาไว้ขนศพโดยเฉพาะ
เออ
<laughs> คนอย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวบอก
เออ
นะอันนี้เป็นนิสสันแวน นะจากบาทนะ
55,000 บาท
55,000 บาท
ครับ
40,000 ขายปะ
บ่ขาย
<laughs> 30,000 ขายปะ
บ่ขาย
19,000 ขายปะ
บ่ขายครับ
<laughs> แต่ 9,000 มาแน่
บ่แน่ครับ ราคาบุญ
<laughs> อันนี้เอาไว้ขนศพได้เลย นะรับรองขับไปไม่เหงาอย่างแน่นอนเพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะเพื่อนไหนครับพี่
<laughs> เดี๋ยวลูกค้าถามหา
มันอีดีว่ะ
ถามว่าไอ้เซม มีคนตายในรถหรือเปล่าครับพี่ <laughs> ขับไปไม่เหงาแน่นอน เอารถล็อกอีกเอา
ประตูหน้าล็อกประตูหลังบ่ล็อกงงมาก
<laughs> ประ
งงมาก
ตูหน้าล็อกประตูหลังบ่ล็อก โอ้โหมันกุญแจมันหลายดอกไงต้องล็อกทีละประตู
ครับโอ้
<laughs> เกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะ เอาขายสดไป 55,000 บาทไปครับพี่น้อง
ครับผม ผู้รถสวยนะ
เครื่องนิ่มนะสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยเครื่องดีเซลเลยนะ
ครับ
เป็นนิสสันบิ๊กเอ็มเป็นตัวแวน
บิ๊กเอ็มแวน
เอาไปขนศพ เอาไปขนขี้ยาง ขนไม้ยูคาก็ได้
โอ้ยไอ้ขนอย่างอื่นพ่อเข้าใจดิอันบอกขนศพข่อยนี่ตกใจเลยไอ้ แต่มันเหมาะจริงๆนะมันเหมาะไปทำเนาะ
มันเหมาะเหมือนเหมาะสำหรับรถทำโปรเจกต์มากเลย
แต่มันสีแลนไปฮับค้นท่านเวลาไอ้
ทันดีไวเนี่ยเครื่องดีเครื่องดีนะ
ไวนะ เครื่องดีนะ โอ้เครื่องแห้งกริบเลยเฮ้ย
น้ำมันไม่มีเยอะ
เครื่องแห้งมาก
เครื่องดีเซลเครื่องดีเซล แล้วข้างในนี่เย็นมากเลยนะ
อะไรพี่
ฮะ
แอร์เหรอ
ใช่เวลาฝนตกเนี่ย
อ๋อทำไมพี่
น้ำมันรั่วเข้าข้างในไง
โอ้ย
<laughs> น้ำมันซึมไง
โอ้ มันเลยชื้นมันเลยเย็น
น้ำมันซึม มันเลยเย็นน้ำเข้า
โอ้โห
หยอกหยอกน้ำไม่ซึมน้ำไม่ซึมไอ้พูดเล่น
ท่วมไหม
นะ
ท่วมไหม
<laughs>
พี่ผมงงกับระบบล็อกประตูรถพี่จัง มันล็อกได้จริงไหมเนี่ย
อ้าวผู้ใดอยากได้รถขนศพ ขนอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะไปใช้งานต่อไปอย่ามาได้ขนศพเลย นะขับไปไม่เหงาอย่างแน่นอน
คุณจะไม่ขับแบบเดียวดาย
<laughs> คุณจะไม่ขับทีเดียวได้ นะเพราะว่ามีเพื่อนเยอะ นะเอาไป 55,000 บาทต่อรองได้นะ inbox เข้ามาหลังไมค์เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้แล้วกันเนาะ นะต่างจังหวัดไม่จัดส่ง เพราะว่าค่าส่งกับค่ารถนี่พอกันเลย <laughs> เดี๋ยวหลังไมค์กันแล้วกันว่าจะส่งให้ส่งไปทางนั้นบางทีก็หลังไมค์เดี๋ยวค่าใช้จ่ายกันเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
ครับ
อาจจะซอยกันคนละครึ่งหรือจังไดหรือ ต่อรองกันได้จากบาทนะก็หลังไมค์เนาะ
ครับ
สนใจอีหลีเนาะ
ครับ
นะผู้ใดจะเบิ้งรถตัวแท้เข้ามาเบิ้งที่โชว์รูมดีที่สุดสระแก้วตรงข้ามบิ๊กซีมาลองขับได้เลย
ครับ จ้า
ขับไม่ถูกใจไม่ต้องจ่ายตังค์ โอเคปะ
ครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว